ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดีเช้าวัน
พุธ
เช้าวันพุธนะครับ
วันหวยออก
โอ้วันนี้วันหวยออกด้วย
สวัสดีค่ะ ตื่นแต่เช้าๆเลยนะคะวันนี้ เรามาลุ้นนะคะ
ครับผม
วินาทีช้างจะตกลูกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่บ้าน ยี่สิบ หลัง
บ้านหลังแรกครับ
บ้านหลังแรกนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ ที่บ้าน ยี่สิบ หลังของเราจะมีเรื่องโชคดีนะคะ
ครับผม ดูน้ำ
ค่ะเรามาลุ้นเลย
แกอันนี้น้ำนะครับ น้ำเขาเรียกว่าน้ำถ้าภาษาบ้านเราคือน้ำเมือก นี่ครับ
น้ำข้ามเนอะ
น้ำ ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้น นี่นี่นี่ครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี ที่อยู่
ออกเตือนแล้ว
ผมตื่นมาตีห้า ผมได้ยินเสียงร้องผมรู้เลย แต่เจ้าของยังเจ้าเจ้าของยังไม่มาตามนะครับแต่ผมรู้ไว้ก่อนแหละ
เขาร้องนะคะ
ว่า
เขาเตือนแล้วว่าเหมือนมีอาการปวดท้อง
ใช่
ใช่ไหมพี่ควาน
ใช่ครับ ก็ช้างเชือกนี้ชื่อน้องใบเฟิร์นนะครับ
ซึ่ง อ่า น้องที่จะออกนี้เป็นลูกช้างเชือกที่สอง
เชือกที่สอง
ค่ะ เชือกที่สองนะคะ
เชือกแรกชื่อใบ
น้ำฝน
น้ำฝนอ่าเชือกแรกชื่อน้ำฝนนะครับ
น้องน้ำฝนนะคะ มีแต่แดง
ก็น่าจะประมาณ จักปีแล้ว สิบหกปี อ๋อสิบหกปีนะครับ
อ๋อ คุณแม่วัยสิบหกปีนะคะ กับ
ก็
กับลูกเชือกที่สอง
ก็เป็นคุณพ่อคือ พลายภูทรายเชือก
ใช่
ภูทรายเชือกแรกพ่อชื่ออะไร เชือกแรก อินทนนท์ ดอยอ๋อพ่อดอย
เชือกที่สองก็คือพ่อพันธุ์พลายภูทราย
ผู้ชาย ผู้ชายนะครับนี่นะครับ เอฟซี
โอ้ยดูดู
คือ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 อย่างนี้นี่คือ
ซูมซูมหน่อยค่ะพี่ควานหน่อย
คือเขาเบ่งนะครับนี่เขามีอาการเบ่งนะครับ
ดูดูมีน้ำออกมาแล้วนะคะ น้ำเดิน
ใช่ครับนี่
ภาษาหมอเขาเรียกว่าน้ำเดินไหม
ใช่ครับ
ก็ดีใจนะคะ ดีใจที่บ้านยี่สิบหลังเราจะมีข่าวดีแล้วนะคะ โอ้
ก็
ดูคุณแม่ก็เหมือนจะมี
ก็ระยะเวลา ตอนนี้คือ
อาการปวดท้องนะคะ เริ่ม
ไม่ระยะเวลาของแกตอนนี้คือยี่สิบเอ็ด เดือนกว่า
อืม ที่เป็นเดือนกว่าๆนะคะ
ๆครับยี่สิบเอ็ดเดือนกว่าๆนะครับ คือการใช้เราจะใช้
ก็โอ้ดูนะคะ ดูแก แกปวดท้องนะคะ แกก็จะใช้ขา เนี่ย ใช้ขาเตะหน้าเตะหลังอยู่นะคะทุกท่าน อ่า
ระยะเวลาก็ ไม่เหมือนกันครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ช้างที่จะคลอดนะครับ
บางเชือก
สิบแปดเดือนก็คลอดได้ครับ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
สิบเก้ามีน้อย
อ๋อ
สิบแปดก็มีมีน้อยแต่ก็มีแต่สิบเก้ามีน้อยครับส่วนมาก
โอ้ ค่ะ
ยี่สิบกว่ายี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อ
ตามหลักเลยคือยี่สิบเอ็ด กว่า
อืม
ยี่สิบเอ็ด
ดูดูนะคะ ปวดท้องแล้วนะคะ ก็จะใช้ขานะคะ โอ้เป็นกำลังใจให้คุณแม่ใบเฟิร์น
ครับผม
อ่าคลอดง่ายๆนะคะ คลอดง่ายๆแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ อ่ายังนิ่งๆอยู่นะคะ เวลาจะคลอดก็จะออกง่ายๆเลยนะคะเพราะว่า คุณแม่เขาเคยมีลูกแล้วนะคะ
ก็ถือว่า คือปกติแล้ว ถ้าเขาจะคลอด จะออกเลยนี่ เขาจะถ่ายเหลว
บอก
อืมอันนี้ยังไม่เห็นถ่ายเหลวนะครับ ก็เป็นบางเชือกเป็นบางเชือกนะครับ เป็นบางเชือกก็จะเป็นถ่ายเหลวออกมาให้หมดก่อน แล้วค่อยคลอดออกมานะครับ ก็ผมเห็น น้องแตงโม คลอดตอนช่อง บัวบาน ลงนะครับ ผมเห็นอย่างนั้นแล้วผมก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันเนาะ
อืม
ผมเห็นแล้วมันมีน้ำพร่ำแตกข้างใน
อืมคุณแม่ดูคุณแม่ก็จะพยายามแบบ
ใช่
ปวดท้องมากแล้วนะคะนะ
อืม
ปวดมากแล้ว ก็จะกระวนกระวายนะคะ
ก็ดีนะครับ ก็เป็น ภาษาบ้านเราคือ คุณแม่น้องแตงโมนี่ดีมากเลย ที่ ไม่เป็นอะไรมากนะครับน้องช้างนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะ ถ้าน้ำพร่ำแตกข้างในนี่ส่วนมากจะเป็นอันตรายครับ
ก็
ถือว่าปลอดภัยถือว่าโชคดีครับโชคดี
ถือว่าโชคดีแล้ว
มันมานครับ มันมานมันมาน
โอ้ยวันนี้นะคะเราก็จะมีมีลูกช้างตกลูกเมื่อ ดึกๆแล้ว วันนี้จะมีอีกหนึ่งเชือกเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะทุกท่าน
ใช่ครับ
โอ้เพราะว่าช้างกว่าจะคลอดลูกแต่ละตัวใช้เวลาเกือบเกือบสองปี
ใช่ครับ
อ่านี่ก็ ยินดีนะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลย ถ้าออกมาวันนี้ก็จะเป็นเชือกที่สองนะคะ เชือกที่สองของหมู่บ้านช้างเราแล้วนะคะ
ก็ ร่างกายของคุณแม่นี่ถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์มากเลยนะครับ
คุณแม่ยังอายุน้อยด้วยไง
ใช่ครับ
ยังสาวยังสวยอยู่เลย
ก็นี่
<laughs>
นะครับนะครับ ถ้าเห็นร้องแต่เช้านี่รู้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ
นี่เราก็มาอัปเดตนะคะ อาการ อ่า แม่พังใบเฟิร์นนะคะ ซึ่งมีอาการ เริ่มจะปวดท้องแล้วนะคะ มีอาการเตือนแล้วนะคะ อ่า เตือน ก่อนคลอดแล้วนะคะ แต่ก็จะใช้หางใช้ขานะคะ หางเดินแล้ว
ก็ฝาก ฝากแม่ๆไปติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง อะไรนะ น้ำฝนแฟมิลี่ป่ะ ก็ช่องของใบเฟิร์นเองนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าชื่อช่องอะไรนะครับ
ค่ะ
น่าจะน้องน้ำฝนใบเฟิร์นแฟมิลี่หรือเปล่านะครับ
อืม น่าจะวันนี้ใช่ไหมคะพี่ควาน
น่าจะวันนี้แหละครับดูๆแล้ว
ดูจากอาการแล้วน่าจะคลอดวันนี้นะคะทุกท่าน แต่เวลาไหนต้องรอลุ้นนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็เริ่มจะ
มีอาการหน่อย
เดินไปเดินมาแล้วนะคะ ปวดท้องเต็มที่แล้ว ดูนะคะ ดู ดู ดูยกแขนยกขาแล้ว
อืม
ขาหน้าขาหลังแล้วนะคะ กายแบบนี้คือปวดมากแล้ว โอ้ ดูดูนะคะ คุณแม่ปวดท้องมากแล้ว เป็นกำลังใจให้คุณแม่ใบเฟิร์นนะคะ คลอดง่ายๆนะคะ แข็งแรงทั้ง อ่า คุณแม่แล้วก็ลูกในท้องนะคะ ออกมาปลอดภัย โอ้ย
คือ <laughs> เขาก็ยังสงสัยว่าอะไรมาติดขาเขา <laughs> ประมาณนี้มั้งครับ ใจมา
ก็ ด้านนี้ก็จะเป็นควานนะคะ มาช่วยดูนะคะ มาช่วยลุ้นกันนะคะ หลายคนเลยนะคะ ก็บรรยากาศบ้าน ยี่สิบ หลังนะคะ ซึ่งเป็นบ้านหลังแรกนะคะ บ้านหลังแรก บ้านหลังแรก เอาบ้าน ยี่สิบ หลังนะคะกาแฟสิมันเป็นไงสุ
อืม กินนี่มีตัวจริงๆจนเอาเนาะมาแล้ว
ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ใบเฟิร์นด้วยนะคะ
ถือว่าเป็น อี พี หนึ่งนะครับ
อี พี หนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บภาพ อี พี สอง มาให้ดูนะคะ ก่อนช้างออกลูกนะคะ วินาทีช้างตกลูก น่าตื่นเต้นมากนะคะทุกท่าน
ลุ้นมาด้วยกันครับวันนี้ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ลุ้นไปด้วยกันนะคะ วันสำคัญวันหวยออกนะคะ
ด้วยครับ
ใครได้ดูคลิปนี้ก็จะโชคดีมากๆเลยนะคะ เผื่อใครจะมีโชคกับแม่ใบเฟิร์นนะคะวันนี้ โอ้ย อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้อง ขอทุกท่านนะคะ พ่อๆแม่ๆนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้ว พลายศักใบ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ ใบเฟิร์นนะคะ ออกลูกง่ายๆนะคะ อ่า เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากติดตาม อี พี สอง ด้วยนะคะ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ อ่า ควานก็เตรียมอาหารไว้ให้แม่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้อง สวัสดีค่ะ
ดีครับ